กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาทั้ง บ้านบึงมะลู่มาทางกันทะลัก อยากมาถามความฝันของลุงดิดเนาะครับนะบ่แม่นบ่แม่นความฝันดอกครับแต่ว่าเพิ่นมีครูบาอาจารย์อาจารย์เป้า ซึ่งครั้งหนึ่งที่ลุงดิดพาอาจารย์กับกลุ่มพอเที่ยงไปถ่ายถ้ำอยู่เทิงนครกลางหาวเป็นวัดล่างนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเจ้าอาวาสเพิ่นเสียชีวิตแล้วเพิ่นบ่ทันยอมหนีจากหันเนาะลุงเนาะ เพิ่นว่ายังหนีจากหันเนาะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็นำมาบอกแม่นบ่ เพิ่นนำมาบอก อืมเพิ่นนำมาบอกครับแต่งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นได้แล้ว เพิ่นจะได้ตัวใดเป็นตัวใดเฮาก็ต้องไปถาฟังถาเบิ่งกับลุงดิดเนาะเพราะงวดที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีโชคมีดวงครับผมเพิ่นได้เข้าตรงๆเลยครับท่านผู้ชมบ่ได้กลับบ่ได้หยังว่าซั่นงวดนี้ต้องไปฟังจากปากลุงดิดว่าได้สองตัวสามตัวเป็นตัวใดแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีครับ เว้าสู่ฟังก่อนแน่ว่างวดที่ผ่านมานี่ ที่ว่าลุงดิดว่าพระอาจารย์ที่เพิ่นอยู่วัดนครกลางหาวที่เฮาขึ้นไปขอโชคขอลาภนำเพิ่นนั่นเพิ่นนำมาหาเพิ่นมาเพิ่นมาบอกลุงดิดตัวใด เพิ่นมาจังใด
เพิ่น นำมาบอกว่าเลขนั้นมันอยู่ในไข่หินเจ้าเด้อเพิ่นว่า
อยู่ในไข่หิน
ครับ ผมก็ ผมก็ แนมหาจั่งใดก็บ่เห็นเราก็บอกว่า อันเด้หาเจ็ดแดงจึ่งครึ่งอยู่แล้วว่ะ
อยู่ในไข่หิน
อยู่ในไข่หิน
อืม
ลุงดิดเราจะมีไข่หินเราจะมีของดีของน้ำประจำของเพิ่นตัว
บอก
แมน
อืม
โอ้เพิ่นนำนำเพิ่นยังนำลุงดิดมาวันซะ
น้ำยังยังยังท่วงอยู่ว่ามื้อใดสิไปเฮ็ดบุญให้อยู่
โอ้ยเพิ่นยังอยากได้
ยังท่วงวันเสาร์อยู่ว่าจะให้ว่าจะให้เต็มๆยัง ยังเวียนน้ำอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปเฮ็ดให้เพิ่น
อื
คุยกับอาจารย์นั่นน่ะอยู่ว่า
ม
เนี่ยเอาให้ว่างๆอีกก่อนว่าซั่นหาเงินก่อนว่า
เดี๋ยวเอาไว้งวดหน้างวดหน้าให้พาขึ้นไป
ยังนำหาอยู่นำวนอยู่บ่เซาอยู่
ให้ถืองวดนี้เจ้างวดหน้าจะพาขึ้นไปเรื่อย
แต่ว่างวดนี้ก็ฝันเกี่ยวทั้งนั้นนะ
ฝันเกี่ยวกับเพิ่นคือเก่า
ฝันเกี่ยวก็สิได้ว่า เลยว่าส่วนเพิ่นส่วนอาจารย์ไปเพิ่น แล้วว่าจะเฝ้าขึ้นต่อไปเอาในไข่ก่อนว่า
เดี๋ยวนะไข่
อ่า
ในไข่แนวใด
ในไข่หินผมนั่นแหละแล้วว่า
โอ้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 
มาเอาอยู่พี่ก่อนแล้วว่า
ในของดีของลุงดีดครับผมเป็นของดีเป็นไข่หิน เป็นไข่ไข่คือยังบางคนเพิ่นเอิ่นว่าไข่ไข่ว่าอิหยังไข่พญานาคอิหยังอันดวงแก้วพญานาคเนาะ
โคตรอันนั้น โคตรไข่ครับ
ฮะ
เขาเอิ้นว่าโคตร
โคด โคดไข่
โคตรไข่โคตรไข่หิน
โคดไข่หิน
ใหญ่บ่ครับ
มันก็บ่ใหญ่มันก็สิมีวิชา
อ๋อ
ปลุกอันเสกบอกเล่าอยู่ประจำอยู่
อืมเป็นของดีวันซะ
เพราะผมต้องท่องท่องท่องอยู่ประจำเวลาวันศีล
ครับ
เวลาจะให้เลขเนี่ยเพิ่นสิมาบอกเองดอกตามอาจารย์เพิ่นบอกให้ฟังนั่นล่ะ
อืม
ตามที่ อันนี้กันมา
สิสิเอามานี่ต้องมีวิชาอาคม
มันมันก็มีบทสวดของเพิ่นอยู่
อ๋อ บ่บ่แม่นว่าไผ
บอกดังๆในเด้อมันบ่ได้ยินได้ผู้บ่มีไมค์
รบกวนเว้าดังๆได้เด้อค่ะ
บ่
มันก็
บ่บ่แม่นว่าผู้ใดสิไปเอามาก็ได้บ่
บ่มีบ่มี
แม่นบ่ อ๋อ
มัน ว่าเบิดประเทศมันสิมีพอสองหน่วยบ่เนาะ
หมดประเทศเลยนะ ห่วย
<laughs> คือว่าบ่ค่อยมีกันนะ
เป็น เป็นของลุงดิษนี่เป็นของ คล้ายๆว่าเคยหยังล่ะ ตกทอดมาจังซี่บ่ลุง
มันมันสิออกมาจากไข่น่ะนะคือไข่มันฟักเบิดแล้วแต่ว่าตัวนี้มันเป็นหลอด สั้นที่แรกนี่มันสิดังกล้องกล้อง แต่ว่าผมเก็บไปเก็บมามันมันสิแน่นมันสิบ่ดังเลย
โอ
ผม้ก็อยู่ในหิ้งพระผมจะหลอดมา ประมาณเกือบสามสิบปีแล้ว
แข็งไปเลย
แข็ง
โอ้อันนี้เป็นลุงดิษได้เองแม่นบ่
ได้เอง
บ่แม่นของตกทอดมาจากบรรพบุรุษมาจากอันนี้
บ่ผม ได้เองได้โดย มันได้ในห้างไก่แล้วล่ะไก่ไข่มันฟักแล้วมันเหลือตัวหน่อยตัวหนึ่งตัวลูก
มัน
ไข่หินอ๋อผมก็นึกว่าได้เก็บมาจากภูเขา
หลอดมัน
แม่นผมก็คิดว่าจังซั่นล่ะบ่าวที่
อ๋อไข่ไข่โต้งที่เขาว่ากันนั่นบ่
ไข่หลอดเลยนี่แหละ
โอ
อ่าไข่หลอดไข่โต้งนั่น้นะ
อยู่ในตัวไก่นี่แหละแม่ไก่นี่แหละ
อ๋อ
โอ้สิ่งหนึ่งมันก็มีของดีของมันอยู่ในหันเนาะ
อืมอืมอืม
เออ
เคยได้ยินหม่องอื่นเขาเคยได้เลขอยู่เด้
งวด
แม่นบ่
เออ
ลุงดิษเรามีโชคอยู่เรื่อยได้ได้หนึ่งหันงวดหนึ่งหัน
งวดงวดนี้ก็ยังฝันเกี่ยวกับเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะลุงดิษ
เกี่ยวกับทางคุณล่ะ
อืม
เพิ่นยังจะให้ไปเฮ็ดบุญให้อยู่
ยัง ว่าได้เฮ็ด
อ๋อก็คือ
ก็จะว่า
อืม
ที่ที่เพิ่น
เฮ้ยว่าสิเว้าบอกว่าสิเฮ็ดบุญให้เราบ่ทันได้เฮ็ดให้เด้
ค่ะก็คือที่เพิ่นมาเข้าฝันในรอบนี้ก็คือให้ไปเฮ็ดบุญให้แต่ว่างวดที่แล้วนี่ก็คือ เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลขก็คือเบิ่งในไข่หิน
เห็นนำเลยเออเห็นเธอนี่ไปให้ เราบอกปุ๊บเธอนี่ก็ไปแนมมันก็เห็นน่ะนะเธอนี่ก็
ค่ะ
พอดีบังเอิญจังไดบุญนี่อัน เฒ่า ย่าไอ้นิดนั่นน่ะอยู่บึงบ่รู้น่ะ
ครับ
เราก็บอกอู้ลูกใครอันมึงคือเลขแดงงามจริงครึ่งเนาะเราว่าอันห้าเจ็ดเราว่า
โอ้ขึ้นแดงเลยบ่ลุง
ขึ้นแดงจริงครึ่งแม่บ่แม่นเรื่องความฝันได้แม่เราก็ยังว่าเห็นนำนะ
โอ้ขึ้นขึ้น
โอ้แดงจริงครึ่งแน่นอนเราว่า
โอ
เลขของเราลูกเนาะเราว่า
้ โอ้โอ้โอ้เข้าใจแล้วบัดนี้ เพิ่นจะให้เนาะคือว่าเวลาเพิ่นจะให้เพิ่นจะให้เพิ่นจะให้เห็นเองว่าง่ายๆซะ
ใจเห็นเอง
อาจจะเป็นในความฝันก็ได้หรือว่าจะเห็นในใครเล็กก็ได้แม่นบ่ล่ะลุงเนาะ
ผมตื่นมาผมก็ไปเฮ็ดฝ้าไปเฮ็ดงานเนาะผมก็ให้แม่บ้านเบิ่ง
ลืมเอาเน็ตออกไป
ว่าเบิ่งเบิ่งไข่หินเบิ่งว่าฝันเกี่ยวอะไรวะ
อืม
เราก็ไปเบิ่งเราก็ว่าบ่เห็นได้แล้วเราว่า แต่แต่ผมได้ในความฝันล่ะว่ามัน
ครับแล้วงวดนี้ได้หรือยังลุงงวดนี้
งวดนี้มันก็ได้สิบห้าแล้วให้สิบห้า
ไปเอาอยู่ไสนี่ลุงไปไปเฮ็ดจังไดเอา
ในความฝัน
ในความฝัน
ที่เฮ็ดในไข่หินกับมือนั่นก็ เลขไข่หินเนี่ยมันสิเป็นอันนั้น สองหนึ่งห้า
ไป
แล้วก็เลขล่างนี่สิแปดสาม ลูกสาวแต่ลูกสาวเห็น
ผ้า ผ้าครูบาอาจารย์ไปเฮ็ดเอาแม่นบ่
อาจารย์มานั่งเฮ็ดอยู่นี่แหละ
โอ้
เรามาเฮ็ดอยู่เฮือนเลยเราบ่ต้องขึ้นเขาแล้ววะ
ครับ
ทางใดเพิ่นก็มาให้แล้วว่าซั่น
โอ้ ปกตินี่ก็คือจะพาขึ้นไปนั่งเอาที่นครกลางหาวแต่ว่างวดนี้เพิ่นพามาเฮ็ดอยู่บ้านเลย
ขึ้นอยู่ นครกลางหาว วันนี้เราว่าเฮ็ดอยู่นี่แล้ววะ
เอาไข่หินมาเฮ็ดเลย
อืมก็คือเอาไข่หินมาเฮ็ดเอา เป็นตัวใดนะคะ
เป็นตัวใดก็ลุงเอาเว้าใหม่แน่
เลขในไข่หินเนี่ยผมเห็นนั่นสองหนึ่งห้า
สองหนึ่งห้า
แต่ลูกสาวเห็นเลขสองตัวนั่นแปดสาม
อืม
มาแดงจึงคืนกันอยู่
เป็นหยังคือเฮ้ยเนาะครับท่านผู้ชม
เท่านี้เลข เลขทูบเนี่ยมันได้โดยปาฏิหาริย์ไอ้ผมก็ยังงงอยู่มันมีมาอะไรอย่างไรอาจารย์เราก็ยังงงอยู่เออมันตกมาให้เราอะก็เลยจุดกันจุดกันทันใดอันนี้ได้ละมาสี่สองหนึ่งบ่เดี๋ยวผมหมายว่าเทื่อมา
เลขถูก
สี่สองหนึ่งหรือสี่สองสาม
โมแมน
สำหรับเลขไข่หินนะคะ ที่มานั่งเอาในมือก่อนๆนะคะ มินบ่ได้มาติดตามเนาะลุงฤทธิ์เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นสองหนึ่งห้านะคะสำหรับลูกสาวนะคะ เห็นเป็นแปดสาม
เป็นหยังพ่อห้องเฮ้อหูจักอยู่บ่พอเที่ยงห้องเฮ้อนะเพราะว่ามันมันไปตรงกับเลขผู้จีกปานปานเป็นนัดกันไว้เลย
เออ
ในเลขทูป
นี่ครับท่านผู้ชม
แม่น
มาโดยปาฏิหาริย์
สี่สองหนึ่งมัน นี่หยัง
ก็เป็นเรื่องแปลกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้เหลื่อมงามเดี๋ยว
คนอื่นบ่ได้สัมผัสอาจจะบ่ฮู้จักคือว่าล่ะครับแต่พอเที่ยงสัมผัสแล้วพอเที่ยงมั่นใจว่าเป็นหินนี่ดีครับท่านผู้ชมแต่ว่าฟังคำบอกเล่าจากลุงฤทธิ์มาเพิ่นว่าแต่ก่อนมันจะดังกุเลียงกุเลียงคือจังคล้ายๆไข่ห่างๆจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าไข่บ่สมบูรณ์มันจะเป็นมีมีหน้ามีหยังข้างในแบบว่าบ่เต็มเนาะ
อืม ครับ
เนาะบ่าวที่เนาะ
ครับ
มันจะเป็นกงลวงกงลวงจังซี่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาเดี๋ยวนี้สามสิบกว่าปีแล้วเพิ่นเป็นหินอีหลีครับท่านผู้ชม
สามสิบกว่าปีแล้วครับนี่
เป็นหินอีหลีโอ้ได้ของดีคักเนาะโอ้ยก็ย้อนอาจารย์เพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งเอา
อยู่ในนี่นะครับมีเงินอยู่สิบสองบาท
สิบหก
เออสิบหกบาท
ค่ายเพิ่น
อ๋อค่ายเพิ่นสิบหกบาท อื
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเดี๋ยวบ่เที่ยงซูมให้เบิ่งไกลๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะซูมให้เบิ่ง
ม
ตั้งแต่ไปแต่งมาแล้วฟันฟันดีถึก
ไกลๆเพื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดตาดีอาจจะได้โชคได้ลาภจังซี่นะ
ตั้งแต่แต่งมาไม่ได้ถือกับถือเลย
แต่แต่งไข่เดี๋ยวนี้มานะ
ครับ
มีแต่ถือกับถืออืม
โอ้พอเที่ยงเห็นเลขหาอีหลีแต่ละครับท่านผู้ชม
อาจารย์อาจารย์แล้วยังตกใจแล้วแล้วจับอู้คือเย็นแห้งเลยแล้ววะ
อืม
เย็นเขาในใจเจี๊ยบเลยแล้ววะ
ผมเบิ่งตาเปล่าผมก็ว่าเบิ่งเห็นเลขหาอยู่เด้
เนาะผมก็เห็นเลขหา
อืม
ผมก็เห็นเลขหาคือกัน
งวดนี้มันสิมีหาอีหลีบ่
จักจะว่าได้มานี่เออ
หลายหม่องแห้งนะครับเลขหานะครับ ที่ยังอยู่คือเก่าบ่ครับท่านผู้ชม
มื้อ หามานี่เห็นเลขหาเลขหนึ่งเลขหานี่หลายแห้งเบิ่งเบิ่งเอาชัดเจนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเที่ยงลองลองพลิกๆให้เบิ่งอีกด้านหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เบิ่งขออนุญาตมาค้ำเด้อปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นสถิตอยู่แถวนี้ก็ได้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภไปซื้อดอกแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะให้เพิ่นมีโชคมีลาภแน่เบิ่งทางนี้ก็คือหนึ่งหายอยู่ตัวละ
<laughs>
แน่เบิ่งจังได๋ก็คือหนึ่งหายแต่ผู้ชมเบิ่งเอาเด้อบ่เที่ยงบ่บอกว่าอยู่ตรงใดเบิ่งเอาเองเบิ่งเอาเองครับแต่ว่าลุงดิดบอกว่าเพิ่น มาทำพิธีเอาเนาะลุงเนาะครูบาอาจารย์เพิ่นมีวิชา
ทั้งมา ทั้งมาเข้าความฝันกันให้หนึ่งหาทั้งมาทำพิธีได้สองหนึ่งหา
เห็นหนึ่งหาสองหนึ่งหาอืมตัวเดียวกันครับท่านผู้ชม ครูบาอาจารย์ที่เคยเอานี่ก็เป็นอาจารย์ที่เคยไปเอาอยู่นครกลางหาวครับเพิ่นเพิ่นบวชบวชมาโดนนั่นล่ะครับหลายพรรษา เพิ่นถึงสึกออกมาถึงว่าเพิ่นมีวิชาอาคมเนาะครับเนาะถึงกล้าพาไปเอา นี่ครับเพิ่นมาเฮ็ดเอามาขอเอาน้ำไข่หิน ก็เรื่องแปลกอีหลี ว่าเป็นไข่ธรรมดาต่อไปต่อมาเป็นหินเลยเออ
จะเบิกตาเปล่านี่แอดเห็นเป็นเลขห้านะครับท่านผู้ชมเนาะ หา ชัดอยู่นะครับ
นะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็จะสรุปตัวเลขให้ฟังครับที่ลุงดิดว่าพาอาจารย์มานั่งเอาครับอยู่ในไข่ไข่หินนี่แหละครับนี่ไข่หินนี่ละ เห็นเป็นสองหนึ่งห้าครับผมในความฝันลุงดิดกับฝันว่าเห็นหนึ่งห้า ลุงดิดนี่ ถ้าบอกว่าจะ ลงทุนตัวไหนกับหนึ่งห้าตัวเดียวครับงวดนี้ลุงดิดว่าหนึ่งห้าตัวเดียวแต่ว่าลูกสาวว่าเห็นแปดสามครับอยู่ในไข่เนาะก็ลองมาพิจารณาเอาเองครับสองหนึ่งห้าแล้วก็แปดสามเจ้า YouTube เสียงไทยลุงดิดเพิ่นแกะออกจากฮอนั่นเพิ่นก็เลยมาจุดล่องเบิงครับเห็นเป็นสี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่งครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งเองเนาะครับเนาะก็ลุงดิดนี่ก็มีโชคมีดวงอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าช่วงไปขึ้นนครกลางหาวน้ำกันนี่ก็รู้สึกว่าเพิ่นจะได้อยู่เรื่อยได้อยู่เรื่อยครับจะได้อยู่เรื่อยไปน้ำกันครับผมเนาะครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณ ที่ทุกท่านที่เข้ามาชมขอติดตามในช่องสตาร์ดา channel เนาะครับผมเนาะแล้วก็ขอขอบคุณลุงดิดครับผม ที่ให้ตัวเลขเด็ดๆเอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่อง ลุงดิดมีตัวเลขพอเที่ยงก็เลยนำไปเสนอครับผมไผมากก็ค่อยจัดเนาะครับเนาะกัดไก่เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน มักก็จังเอาบ่มักก็บ่เอาก็บ่เป็นหยังครับผมสุดท้ายนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันทั้งคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับผมเนาะไปละครับมันหมานกันสุขทุกคนเด้อครับขอบคุณครับลุงดิดขอบคุณครับ
ครับเอ่อสตาร์ดาก็สรุป